สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาชมนกครับผม นกสายมงคลเนาะมื้อนี้เนาะ คนร้อยเอ็ดครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผมบ่ต้องเสียเวลาครับผม เบิ่งตัวแรกก่อนครับผม ตัวนี้นกด่างครับ นกด่างครับเสียงกลางตัวนี้เสียงกลาง เพิ่งได้ไหมครับผมได้ไหม นี่เบิ่งครับเบิ่งลักษณะนกครับผม ยังบ่ทันได้ขัดใส่กรงดีๆนะ นี่ด่าง ข้างขวาครับปีกข้างขวา นี่ครับผม นกด่างตัวนี้นะ เดี๋ยวมันขึ้นก่อนครับมันเป็นนกไม้อยู่ เห็นไหมครับ นกด่างครับผม <coughs> และนกเนี่ยเนี่ย ก็เป็นนกดีคือกันครับผม เบิ่งอุจจาระมันครับบ่คือหมูนกตัวเนี้ย กำลังทายขนครับผมเสียงเล็ก ตัวนี้เสียงเล็กที่ว่าต้องย่างนะมี คู่อ้างครับผมคู่อ้างสองสามคำครับขึ้นต้น เสียงเล็กครับ กำลังขึ้นกำลังขึ้นตัวนี้กำลังขึ้นเสียงเล็ก เนี่ยเสียงเล็ก อุจจาระมันแต่ว่า มันจะเป็นเหนียวเหนียวคือ น้ำผึ้งนี่ครับ มันทายลงหมองเดียวเลยครับผม แต่พอเคยเห็นเอาไว้อุจจาระแบบนี้ก็ได้ นี่ครับ เป็นบัวแต้มครับผม อ่างอ่างตัวนี้อ่างอ่างบ่ตลอดครับอ่างสองสามพัน ตัวที่สามนี่คือเจ้าด่างนะครับด่างอยู่บ้านแต่ว่ามันพัดขนออกแล้ว ขนด่างมัน บ่ทันขึ้นยาวครับผมด่างข้างขวาตัวนี้ปักด่างนั่นแหละที่เคยต่อนกต่อครับผม เป็นนกต่อ เนี่ย ต่อได้เฉลยหลายตัวแล้วครับด่างตัวนี้ ตัวที่สี่ครับผม <coughs> ตัวนี้ก็เป็นนกเสียงเล็กครับผม ตัวนี้ก็ดีจังหนึ่งครับ จลามันขี่ เป็นขี่แบบ เป็นจอมปลวกอะครับ ผมเคลียร์ถิ่มไว้เทียละมันเป็นร่องมองเดียวนี่แหละ ขี่จอมปลวกขี่มองเดียว ไอ้เพิ่นเนี่ย เสียงเล็กครับ เสียงเล็กลีลาดีกันครับตัวนี้ เบิ่งตัวนี้ครับผมเสียงกลาง นกไม้ครับริ้วครับผมนี่ริ้ว ริ้วได้ริ้วมากเลยครับผมนี่ ตัวนี้นกริ้วครับ ยังไม่อยู่ครับยังไม่อยู่ เดี๋ยวท่านโดนบันไดนกตัวนี้ ประมาณได้เดือนสองเดือนนี่แหละ กำลังกำลังขัน กำลังเริ่มขันครับ ตัวนี้ก็เสียงกลางคือกันครับผม อ้างตลอดครับตัวนี้อ้างตลอด ตัวนี้สิอ้างตลอดครับกำลังขึ้น เดี๋ยวไปชมกันครับเดี๋ยวที่เอามาเทียบกันในเบื้องเลยครับเด้อ เทียบกันเบื้องก่อน ต้องเข้าครับตัวนี้ครับ ตัวผาเขียวนี่ก็ อ้างตลอดขึ้นนั้นครับเสียงกลาง นกฉลาดครับตัวเนี้ยเป็นนกที่ว่าฉลาดที่ไปต่อสองมือแล้วนะ ต่อสองมือจังได้ งามครับนกตัวเนี้ย ปากเล็กครับปากเล็กสั้น ขาใหญ่ ขาอุ้มเท้าอุ้มใหญ่ครับ กำลังขึ้นครับ ก็ได้มาก็ประมาณสองเดือนสามเดือนนี่แหละ ก็ได้มาสองมือแรกนี่คู่เลยเด้เนี่ยนกตัวนี้ที่เป็นนก ปากเปาะ นกปากเล็ก เจอกับบักคู่อ้างนี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปให้คู่อ้างให้เบิ่งเด้อ ฟังเสียงครับผม หามา คู่อ้างครับผม เจอกับบักขนุนครับ บักขนุนเนี่ย เป็นนกปากง่วงสร้างครับผมเดี๋ยวสิท้ายเบิ่งครับฟังเสียงคู่กันครับผม ดูกันครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับผม เอาตัวใดจะเอาก่อน ขนุนเป็นนกต่อแล้วนะ ว่าที่บ่ได้ไว้ ต่อดอกแต่ว่าเอาไว้เป็นนกมงคล เดี๋ยวมันคูณครับครับ มีดีๆหลายตัวอยู่ครับเนี่ย ก็มีคนมาให้แล้วล่ะเนี่ยมาขอแบ่งแล้วไอ้ขนุนเนี่ย คนเห็นก็มาขอแบ่งแล้วครับสองเท่า แต่ว่าเจ็บไว้ก่อนครับผม เพราะว่าเป็นนกมงคลที่ว่านกหายากครับนกปากงวงช้างครับ บักขนุนนี่ละ เดี๋ยวเบิ่งผมจะให้ทายเบิ่งครับใกล้ๆ มาเป็นยังไงนกปากงวงช้างครับ ไหนครับ ปากยาวครับ พอไปยังแต่ตียาวลงไปเรื่อยๆครับนั่น คือง่วงสร้างนี่แหละ ตียาวเรื่อยๆนกนี่ ไอ้มาแรกๆขนุนนี่ก็ปากธรรมดาเลยครับ อายุนี่ก็ได้ประมาณ อายุกงก็ประมาณ ขวบกว่าแล้วปีกว่าแล้วครับ มันก็ได้พร้อมกันก็ที่แบ่งไว้ให้ น้องเลี้ยง อันละนกเขาสุรินทร์นั่นล่ะ ได้ ว่ามัน มือต่อมือนั่นล่ะ อายุพอๆกันครับจดบันทึกไว้อยู่ แต่ขนุนนี่เป็นปากงวงช้างครับ นกเสียงกลาง กลางบ่เต็มหรอกครับ เห็นไหมครับปากมัน ปากงวงช้างครับผมนกตัวนี้ ตัวนี้ก็เสียงกลางครับ คู่ไปลูกคู่เบิ้งกันนะเอาเบิ้งก็ถอยจากข้าวก่อนครับให้มันคู่เบิ้ง ตัวนี้ก็ด่างปีกกันนะ ครับด่างปีกหนึ่ง ครับบักด่างกับด่างปีกหัวกันนะตัวนั้นก็พัดขนครับขนด่าง หลุดไปแล้วกำลังขึ้นไหม แต่นกตัวนี้นี่ดีครับนก อังอุจจาระมัน อ่อนใหญ่ครับซ้ำนิ้วก้อยแล้วครับเนี่ย อ่อนใหญ่ซ้ำนิ้วก้อยนี่เสียงเล็กครับเสียงเล็ก เสียงเล็กเสียงหองดีอยู่นกเสียงเล็กนี่ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว นั่งขึ้นเนี่ย ไล่ๆกันแล้วครับ ออกโทนแดงครับนกมันนี่ โทนแดง มึงครับ ตัวนี้ครับ อันนี้ก็สวยครับผม เสียงเล็กคือกันครับตัวเนี้ย เบิ่งหุ่นครับหุ่นหุ่นหุ่น เสียงเล็กครับ คู่ดีนกตัวนี้ ตูดเหลืองครับผม เป็นตอดีมีแววครับ ผมคัดไว้เนี่ยนกคัดครับ ครับที่มีแววว่า เห็นไหมครับ อ้างตลอดครับตัวเนี้ย อ้างตลอดครับ เจอกับบักขนุนครับ มีอ้างตลอดอยู่ บักท่องก็อ้างตลอดครับ บักท่องนี่ก็อ้างตลอดบักท่องก็ริ้วริ้วหอย โดนโดนมันที่หอยครับโดนโดนที่ไม่คุกบักท่อง พ่อหมันเป็นนกแดงครับออกโทนแดงบักท่องแต่อยู่เทิงต้นไม้มันต้อยเทิงต้นไม้ครับ แต่ตัวนี้ก็ออกโทนแดงครับตัวนี้ นี่ออกโทนแดงตัวนี้เนี่ย แววนี่โอ้ บ่ย่านไผเกือนครับนกตัวนี้เป็นตอนี่บ่มีย่านผู้ใดครับนี่ นกลักษณะนี่ หน้าอกใหญ่ขาใหญ่ครับ ปากเล็กสั้น คอตันครับผม ลีล่านี่ดูโอ้ ปันงัวส้นเลยครับผม ผมคัดออกมาไว้นี่ตัวนี้ดู ครับ ตัวนี้สวยครับตัวนี้สวยผมมีหมองตีครับนกตัวนี้ นกไม่ไหมอะครับต่อยากนกตัวนี้ต่อยาก ต่ออยู่สองมือครับตัวที่ได้นกตัวนี้โอ้ยลุ่นใจสิลูกสิขาด ตีได้ข้างหลังพะเนียดอยู่ เอาพะเนียดที่เฮ็ดไม้ไปเถนกวาดล้านไปเฮ็ด พะเนียดค่อนกลาง วานสิบ่ได้พี่น้องเอ้ยว่า ได้มาสองมือหนึ่งคู่ยาวเจ้าพี่น้องเอามาตูกันคู่ ปากเล็กสั้น อุจจาระก้อนใหญ่ครับเนี่ยเลี้ยงง่ายนกอ่ะ อืมขาใหญ่ครับ ขาแข็งใหญ่ ขาบ่แดงดอกออกซ้ำๆนี่ครับ กีบบัวก็ใส่ได้อยู่ครับ สามสั้นนี่ครับพอใส่ได้อยู่ แต่ว่าเป็นตอนี่บ่ย่านไปครับนกตัวนี้ ไปทางตอนี่ครับนกตัวนี้ เพราะนั้นก็เลี้ยวกันครับผมเนี่ย เลี้ยวหอย เลี้ยวหอยคือกันครับผมนะ แต่ที่มีเลี้ยวหอยอยู่ สามสี่ตัวอยู่นี่ พวกนี้ตัวนี้เสียงเล็ก เสียงเล็กขึ้นแล้วเนี่ยเสียงเล็กคือกันเนี่ย เสียงพ่อๆกันแหละครับเสียงเล็กกุกเดียว ตัวนี้ก็เสียงเล็ก ครับตัวเนี้ย อุจจาระใน ท้ายเป็นหมองเดียวครับผม ท้ายเป็นจอมปลวกจอมปลวกสูงสูงสำคัญแหละครับผมผมเคลียร์ออกเทออกทีนึงแล้ว เนี่ยเพิ่งขึ้นไม้เนี่ยค่ะ เป็นนกมงคลครับสายมงคล <coughs> ตอนนี้ก็อ้างสองสามคำนี่แหละไอ้เสียงเล็กนี่แหละเสียงเล็กตัวนี้เสียงเล็ก แต่อุจจาระมันเนี่ยคล้ายๆกัน มันเป็นยางเหนียวเหนียวเป็น ค่ายน้ำผึ้งนี่แหละ มันเป็นบัวแต้มครับนกตัวนี้บัวแต้มคู่อ้างสองคำสามคำ แค่นี้เจ้านี่ไอ้บักด่างนี่แหละเนี่ย แต่ปีกด่างมันหลุดไปแล้วอยู่ข้างขวามันมันท้ายขนน่ะ ท้ายขนครับผม ปุ่นคู่กูกูอยู่ครับในบ้าน เสียงกลางครับในบ้านนกไม้กัน เบิ้งกระโตปากมงคลครับบักขนุนครับผม ปากง่วงสร้างครับเป็นไงครับ นี่แหละเขาเอิ้นปากง่วงสร้างมันสิยาวลงเรื่อยๆเด้ ยาวออกทนแดงครับนกตัวนี้ขนุน ต่อดีคือเจ้าเจ้าดีกันครับแต่ว่าผมไม่ได้ออกต่อแล้วครับ สิเลี้ยงไว้เป็นนกมงคลนะ มีคนเล่นนกที่นี่เขามาให้แล้วครับสองเท่า เสียงเล็กครับ บักด่างอะไรครับบักด่าง อืม ทางข้างขวาตัวนี้แต่ว่ามันทัดขนหน้าพัดขนขนด่างมันหลุดไปแล้ว เดี๋ยวมันเพิ่งกำลังขึ้นครับผม กำลังขึ้น เบิ่งครับ ปากง่วงสร้าง นี่ครับกำลังขึ้นนะครับเสียง เสียงกลางครับผม เรียกหากลางละ คู่อ่างตลอดครับตัวนี้อ่างตลอดและอ่างสุดเลย อ่างจนสุดแล้วตัวนี้ ดูครับ อยากให้เบิ้งนี่ครับ ที่คนที่เพิ่นบ่ทันเคยเห็นนะว่าปากงวงช้างเป็นจั่งใด เนี่ยมันบ่ยาวอยู่แค่นี้เด้ครับมันสิยาวไปเรื่อยๆแหละมันสิไปเรื่อยๆ นะ มันก็ได้ยาวเรื่อยๆของมันยาวมาเรื่อยๆลางเที่ยนี่ได้ตัดออกแล้วครับมันยาวหลายมันยานมันกินอาหารบ่ได้ครับ อืม เดี๋ยวกินอาหารบ่ได้ก็ต้อง ตัดปลายมันออกสักหน่อยแล้วมันก็ยาวขึ้นอีกครับตัดคัดแล้วก็ยาวขึ้นอีก ครับ บักขนุนครับตัวนี้เสียงกลาง ตัวนี้กำลังขึ้นนะคู่อ้างตลอดนี่กำลังขึ้น ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่คู่อ้างตลอดนี่ก็ได้ต้นเดียวกันครับ ตัวนี้แหละครับ เนี่ย ได้ต้นเดียวกันกับนกไม้นี่ละนกตัวนี้ละ ตัวนี้แหละผมว่านกที่ว่า ดีที่สุดแล้วครับอยู่ในบ้านเนี่ยมีตัวนี้แหละผมว่า โอ้คันเป็นตอนี่ บ่มียานผู้ใดก็แล้วกันนะนกตัวนี้ หุ่นเหินอิหยังมันได้กูอย่างนะ ขาใหญ่ หน้าอกใหญ่ ปากเล็กสั้น โอ้น่ะอุจจาระมันน่ะ ครับผม ไหนครับ อ้างตลอดครับ ขนุนบ่ทันเอาอยู่ครับขนุน ส่วนมากผมไว้ในบ้านอย่างเดียวนะขนุนตัวนี้ผมบ่ได้เอาออกมันมาต่อ มันจะเลี้ยงเป็นนกมงคลนะ เป็นได้ครับ บ่มีหลุดครับ อ้างตลอดครับในอ้างสุดเลย อยู่ในบ้านก็หลายครับผมอยู่ในบ้านเนี่ยเอามามันบ่มีหม่องห้อยนะเอามา ตัวนี้บัวแต้ม อ้างกันแต่อ้างสองสามคำครับตัวนี้ ตัวนี้ก็อ้างตลอดกันครับ เสียงเล็กไปหากลาง อันนี้ก็อ้างตลอด บักท่องก็อ้างตลอดได้อ้างสุดกันบักท่อง เป็นริ้วหอย มันซ้ำริ้วละเกือบเกือบตันนะมันก็ได้ หุ่นดีครับนกมันนี่เสียงเล็ก อยู่ในบ้านก็เอาอยู่ครับเดี๋ยว เดี๋ยวมือรุ่นเดี๋ยวผมจะเอาออกมาเบิ้งให้เบิ้ง เอาออกมาเทียมมือละสิบตัวกันนะครับเนี่ยมันสักตัวแล้วเนี่ย สิบเอ็ดตัวแล้วครับเนี่ยเอาออกมาเนี่ย สองกุกก็มีครับในบ้าน นี่มันคำแล้วเนาะมันนี้เนาะ เดี๋ยวจะเอานกสายมงคลเอาไม้เบิ้งครับ ผู้ที่มักมงคลนะมักสายมงคลมักพวก ผากง่วงสร้างนกด่างนกคู่อ่างนก บัวแต้มนก ปีกหง ผู้บนมักมันแล้วแต่ว่ามัน อาสีคนเนาะครับเนาะ บางคนเลี้ยงก็ได้โชคได้ลาภ บ่อดอยู่อดกินแหละครับ มีอยู่มีกินตลอดครับ ตัวนี้ก็ด่าง มีด่างอยู่นี่ อยู่สองสามตัวมั้งด่าง เดี๋ยวตัวหนึ่งแล้วก็บักด่างอีกตัวหนึ่ง ก็อยู่ในบ้านครับตัวหนึ่งตัวหนึ่งปากด่างครับผม ศพศพด่าง ปากขาว นกไม้นกไม้ผมใส่กรงใหญ่ไว้อยู่ เดี๋ยวมือรุ่นที่ไปไทยเบิ่งเด้อครับเด้อ ผู้ใดบ่ได้ติดตามมากดติดตามไปเด้อครับเด้อช่องคนร้อยเอ็ดครับผม เดี๋ยวผมสิลงให้เบิ่งครับ มื้อนี้ก็เอาออกมาให้เบิ่งพ่อหอมปากหอมคอนะครับเนาะมื้อนี้เนาะ บักทองก็อยู่ทั้งต้นไม้เวลาบักทองก็ได้ ส่วนมากนกผมนี่มันสิออกโทนแดงนะครับ ผมสิคัดแต่นกพวกโทนแดงแดง ออกแดงทองนะมันเถอะ นี่ครับดู ตัวนี้ เข็ดขาแตกสามเข็ดครับ ดูครับนี่เดี๋ยวที่ท้ายเบิ้งนี่บัวแต้ม นี่บัวแต้ม พอเห็นครับมันอยากดิ้นแน่มันนก มันบ่เป็นนกเก่านะนก นกอยากไหม้อยู่ พอไปท่านโดนนกผมก็บันทึกไว้ทุกอย่างทุกตัวแหละ ไอ้ส่วนมากที่คัดไว้ครับนกมันนี่คัดนกคัด อันนี้ก็เลี้ยวเลยครับนี่เลี้ยว เลี้ยวตันมากอกเลยครับเนี่ย เสียงกลางกำลังเริ่มขึ้นครับเลี้ยวเนี่ย นี่แหละ ไหนว่าเดือนสองเดือนเนาะ อันนั้นก็เลี้ยวกันแล้วครับเลี้ยวหอย เสียงเล็กไปหากลางกับว่ากลางหลายนะครับ เกือบเกือบกลางอ่ะ อันนี้ก็คันดีกันนี่ครับ ครับผม ก็แค่นี้นะครับเนาะ กดติดตามไปด้วยครับเด้อช่องคนร้อยเอ็ดครับผม ปรึกษาหารือกันได้ครับ การเลี้ยงนกจังใด มีนกหยังดีๆก็ให้กันเบิ่งแนะนำกัน นี่ครับผม ใครที่สั่งอาหารนกก็สั่งได้เด้อครับเด้อ มีดินนกเขานี่แหละ ใครที่สั่งก็สั่งตามเพจผมนี่แหละ นี่ดินนกเขาครับ
เอาดินมาดินมากระมัง
เดี๋ยวที่ให้เบิ่งตัวอย่างครับ ดินนกเขา เลี้ยง ต้องมีดินให้มันครับแก้ท้องผูก แก้สิว กินแล้วนกขึ้นไว้ครับเสียงดี กินบำรุงเสียงครับดินพวกนี้ แค่นกเนี่ยผมคัดเด้ ตัวมันงามทั้งนั้นเลย เนี่ยนกมา หางนี่ไม่มีหักครับเนี่ย นก ก่อนอยู่ในบ้านนกไม้ครับผม นี่ครับดินนกเขาครับผม สั่งได้ครับผม ทางเพจผมนี่ครับคนร้อยเอ็ดครับผม สั่งมาผมจัดส่งให้เลยครับ ถุงละสามสิบบาทครับผมร่วมส่งครับ สั่งมาส่งหอดทีเลยครับผม มีดินนกเขา มีกระดองปลาหมึกครับ มีหัวอาหารคุย่างครับจากได้ยังกะ ทิกมาได้อครับเด้อ ไล่มายังมากก็ได้ครับ ผมที่หาให้ครับผมแต่ว่าตัวนี้นี่กินนี่นกขึ้นดีครับผมรับประกันได้เลยเนี่ย นกนี่ขึ้นดีเป็นตาหน่ายครับผม เนี่ยดินนกเขาครับต้องมีดินครับผม ดินนกเขากระดองปลาหมึก สูตรครับสูตรสูตรคนร้อยเอ็ดครับ สั่งมาครับใครอยากได้อยากลองเบิ่งกับมาครับบ่แพงเกินไปครับผม ให้เบิ่งนี่แหละครับ สนใจก็ติ๊กมาเด้อครับเด้อ ช่องคนร้อยเอ็ดครับผม เจอกันไหมคลิปหน้านะครับเนาะเดี๋ยวที่คัดออกมาให้เบิ่งอีกครับนกสายมงคลครับผม แค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ